สวัสดีครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ คิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับในช่วงของ GTH Fun Clip เราก็เลยทำการ
มาลอง
ร้องคาราโอเกะ
Karaoke
ไม่ได้คาริโอกิ
กัน
Karaoke
คา
คาริโอกิ
คาราโอเกะ
อืม
ไม่ไม่ใช่คาราโอเกะนะ
อืม
คิดอยู่แล้วแหละว่าวันนี้มันต้องไม่มีอะไรธรรมดา มันไม่ใช่แค่ร้องเพลงธรรมดาอยู่แล้ว อ่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ อ่ะ เนื่องจาก จี ที เอช จะครบรอบ สิบเอ็ด ปี จึงจะให้ทั้ง สาม คนมาช่วยกันพาทุกคนไปรำลึกถึงความหลังของ จี ที เอช กัน โดยการจะไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ของ จี ที เอช
กติกาของภารกิจในวันนี้ หนึ่ง ทั้งสามคนต้องจับฉลากว่าใครจะได้ร้องเพลงอะไร สอง เกณฑ์การตัดสินจะวัดจากความถูกผิดในการร้องและลีลาท่าเต้น สาม ผู้ที่ร้องผิดมากที่สุดจะเป็นฝ่ายแพ้และถูกลงโทษโดยการกินวาซาบิหนึ่งคำถ้วน
จับฉลากเลยแล้วกันฮะ คือในนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงของเพลงประกอบภาพยนตร์ของ จี ที เอช ใช่ไหมครับ อ่ะเชิญคอดีนก่อนเลย คอดีนได้เพลง
จัดใจ Silly Fool
วัดใจ
วัดใจ
อะไรมาจัดใจ
อ๋อ
เพลงวัดใจจากภาพยนตร์เรื่อง Season Change
คนของเธอแมวจิรศักดิ์
เพลงคนของเธอจากภาพยนตร์เรื่องสายลับจับบ้านเล็ก
เพลง ช่างไม่รู้เลย Peacemaker จากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทนะครับผม
เพลงช่างไม่รู้เลยจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท
และนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราในวันนี้ คลอดีนอาทิตยาเครก
คนมากมายต้องการจะหยุดฉันทุกสิ่งกับฝัน มันจะหวังแต่ถึงมือไม่พายแพ้ให้ข้าเทวนา
นี่คือการ
จะทิ้งด้วยด
ดำน้ำของจริงครับผม
ี จะว่าจะอยู่ฉันจะอยู่ฉัน สูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีความสูงว่าได้หากใจถึง หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
ว้าวล้มลงแล้วก็
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้ว เดี๋ยวถึงสิ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้ จะฝ่าฟัน เรามาเลยจะกี้กันกันฉัน ไม่เหมือนกัน ไม่เคยยอมยอมแพ้
ข้าวปั้น The Next Gen
ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใคร คนไหนยังไง
ไอ้ยากอย่างกับพี่ซันนี่
อ๋อ
ยูโฟ
เพื่อฉันเผลอ บังเอิญฉันถามเธอไป เธอก็ไม่ต้องตอบฉันเล
นี่เขาเป็นอดีตเดอะเทรนเนอร์นะครับผม
ย อ๋อ วันวานยังคืนย้อนมาไม่ได้ คนนี้ไม่รู้ โอ้ยผมไม่รู้ว่า ตาย ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร ผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เป็นรักเธอ ตลอดไปยัง ตลอดไป
เอ้ย โอ้โห
อ่าซันนี่
ต่อไป
รับไมค์ครับ
ช้างไม่รู้เลย ไม่
ช้างไม่รู้เลย บอยพีซเมเกอร์
ในแววตาทั้งคู่ไม่รับรู้อะไร เธอคงยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อน โอ้ยเหยียบตีน วันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมาคิดอะไรไปไกล กว่าเป็นเพื่อนกัน ว้าวโซโล่ Come on! ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน มันคิดอะไรไปไกล
อ้าว ยาวเลย
กว่าเป็น เพื่อน มันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน
และการแข่งขันก็ได้จบลงแล้ว เราไปดูคะแนนความพอใจของคอมพิวเตอร์กันเลยครับ
Yeah, got it. We made it. We made it. We made it.
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้แพ้ใน จี ที เอช Fun Clip ของเราในสัปดาห์นี้นะครับ สองสัปดาห์แล้ว กับการร้องคาราโอเกะ
หมดนี่เลยเหรอ
นี่คือสงครามนะครับผม จี ที เอช Fun Clip มันไม่ได้
มันไม่ได้ฟังแล้วอะ
คือถามว่าทำไมมันถึงชื่อรายการ จี ที เอช Fun Clip เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย คนดูต้องการเห็นความพินาศ
ของผมใช่ไหม
ความชิบหายของคนที่มาในแต่ละเทป
ของผมใช่ไหม
มันคือความสนุกของคนดูครับผม โอ้ ผมบอกว่า ร้องไห้คิดถึงแม่ แม่จ๋า ซึ้งในรสวาซาบิเลยทีเดียว ผมคอดีและข้าวปั้น ต้องลาไปก่อนกับช่วงของ จี ที เอช Fun Clip เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย